Crypto Top Trend สิครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะครับตลาดโดยภาพรวมวันนี้ก็ถือเลยครับว่าเขียวขึ้นมาแล้วเนาะแต่วันนี้ครับมีเรื่องที่สำคัญมากๆสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็สำคัญสุดๆสำหรับชุมชนของ Luna Classic สำหรับชุมชนของ Terra นะครับเป็นสิ่งที่คุณต้องฟังเลยนะจากคลิปก่อนนะครับที่ผมได้ทำคลิปในส่วนของตัวการย้ายกระเป๋าของตัว Terra Station Wallet ไปยัง Keplr Wallet ไปยัง Galaxy Station เนื่องจากว่า TFL เนี่ยเขาจะยกเลิกกิจการต่างๆ แล้วก็ไม่สนับสนุนแล้วถูกไหมครับอ่ะทีนี้ก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่ลืมวลีแล้วก็ไม่สามารถย้ายได้หรือว่า ไม่สามารถที่จะจำวลีได้ครับวันนี้มีวิธีแก้แล้วก็นาทีนี้คือนาทีทองเป็นสิ่งที่คุณจะต้องจับตาดูให้ดีเพราะถ้าอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่สนใจเรื่องนี้นะครับวันหนึ่ง Luna Classic ขึ้นไปสามสิบ ขึ้นไปยี่สิบขึ้นไปห้าสิบสตางค์หรือขึ้นไปหนึ่งบาทเนี่ยคุณอาจจะต้องนั่งมองเงินที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็นล้านเป็นสิบล้านหรือเป็นยี่สิบล้านหรืออาจจะไม่เพิ่มขึ้นขนาดนั้นก็ได้คือเงินของคุณที่อยู่นั้นกว่าจะต้องนั่งมองมันเฉยๆโดยที่ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็จะรู้สึกเสียดายนะครับอันนี้คือต้องจับตาดูเลยนะแล้วนี่ผมจะพาไปดูส่วนของวิธีแก้นะครับสำหรับใครที่ติดปัญหาเรื่องของการกู้คืนไม่ได้นะครับก็ควรที่จะเริ่มย้ายออกได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะเอาละครับพอมาพูดถึงในส่วนของตัว Terra Station ก่อนหน้านี้ที่ไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากว่าเขาไม่สนับสนุนแล้วถูกไหมครับตอนนี้ในส่วนของตัว Tag to Card ก็ได้อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ปัญหาเรื่องค่าแก๊สการโอนอะไรต่างๆของตัว Terra Classic นะครับที่อยู่ในส่วนของตัว Terra Station ตอนนี้สามารถที่จะโอนออกไปได้แล้วนะเรื่องนี้ก็ได้ถูกแก้ปัญหาโดยส่วนของตัว Binance หรือว่า Allnode นะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องนี้อันนี้ก็คือต้องยกความดีความชอบให้ Binance กับ Allnode เลยนะและก็ Star Code นะครับส่วนก่อนหน้านี้นะครับที่มีการย้ายในส่วนของตัวกระเป๋าจากตัว Terra Station ไปยัง Keplr นะครับผมไม่รู้ว่าปัญหานี้มันก็ได้เกิดขึ้นในส่วนของตัว Trust Wallet ด้วยเพราะมีปัญหาเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่เก็บไว้ใน Trust Wallet นะครับเพื่อให้ความปลอดภัยที่ดีที่สุดนะผมแนะนำว่าให้ไปเก็บใน Keplr นะครับเนื่องจากว่าเขา support ตัว Luna Classic ไว้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีการอัปเดตตามเนาะเพราะในส่วนก่อนหน้านี้ครับไม่ได้มีรายงานออกว่าตัว Trust Wallet เนี่ยมีปัญหาด้วยแต่ถ้าเกิดว่าใครสามารถที่ยังโอนย้ายได้อยู่ก็อาจที่จะเก็บไว้แล้วแต่ความสบายใจเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าอยากที่จะให้มันตามพวกจริงๆหรือว่าอัปเดตเป็นอัตโนมัติหรือว่าอนาคตอันไกลเนี่ยแบบจะเก็บยาวๆเนี่ยก็ควรที่จะไปอยู่กับคนที่เขาไปย้ายไปอยู่ด้วยกันนะนะเพื่อที่จะว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยเหลือเราอยากแค่คนเดียวเนี่ยอาจที่จะเขาอาจที่จะไม่สนใจก็ได้นะเนื่องจากว่ามันเป็นผู้ใช้เพียงแค่น้อยนิดอะไรแบบนี้นะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัว Terra Station นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้สามารถที่จะทำการโอนย้ายได้แล้วนะคือคุณก็สามารถกดเข้าไปที่ Luna Classic นะครับแล้วก็ทำการกดทำการถอนได้เลยนะพอกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะสามารถที่จะทำให้เราถอนได้นะครับหลังจากนั้นครับรีบถอนออกไปยังในส่วนของตัว Keplr นะผมก็ได้ทำการสอนสมัครไปแล้วนะครับแล้วก็สอนเปิดกระเป๋าไปแล้วตามคลิปนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะกดในส่วนของตัวคอมเมนต์เข้าไปได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดกระเป๋า Keplr หรือว่า Galaxy Station เนาะ เพราะฉะนั้นนะครับรีบทำนะครับก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดแชร์กดถูกใจกดคอมเมนต์นะเพื่อให้คลิปนี้มันได้กระจายออกไปนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ที่ผมทำวิธีการย้ายกระเป๋าเคฟเลอร์ก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนนะครับที่มาดูทีหลังเนาะก็ไม่ทันนะครับอ่ะตอนนี้ก็เพื่อที่จะให้ชุมชน Luna Classic ได้เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันด้วยกันก็อยากที่จะให้คนเนี่ยได้รู้ข่าวนี้ให้ได้มากที่สุดนะเพราะว่าถ้าเกิดอนาคตย้อนกลับมาเนี่ยเราอาจที่จะสงสารคนเหล่านั้นก็ได้ที่เขาไม่สามารถที่จะถอนเงินหลักล้านออกจากบัญชีของเขาได้เงี้ยก็ถือว่าช่วยๆกันเนาะช่วยแชร์ให้คนได้รู้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว ที เอฟ แอล ก็เริ่มที่จะเผาในส่วนของตัว Luna Classic แล้วก็ Ustc ออกไปแล้วนะครับตามที่ผมได้รายงานข่าวออกไปเมื่อวานเนาะตอนนี้นะครับก็ยังเหลือกระเป๋าอีกประมาณสัก ห้าสิบสี่ ใบนะครับของตัว Terraform Lab เนาะหรือว่าตัว ที เอฟ แอล นะครับที่จะเริ่มทำการเผาออกไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาเนาะทั้งในส่วนของตัว Shuttle Bridge ด้วยในส่วนของตัว Mirror Protocol ด้วยแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าด้วยนะครับแล้วก็การยื่นในส่วนของตัว ที เอฟ แอล พิจารณาวันสุดท้ายก็นู่นนะครับ final ประมาณ สิบเก้า กันยาเนาะการเผาไหม้ครั้งใหญ่ๆเนี่ยก็ยังมาไม่ถึงนะครับก็ยังทยอยเผาไปเรื่อยแบบไม่ได้เผาตุ้มทีเดียวนะครับค่อยๆไปค่อยๆไปประมาณสักพันแสนล้านอะไรแบบนี้นะทีนี้นะครับในส่วนตัวทรัพย์สินของตัว ที เอฟ แอล เนาะตามที่เราได้รายงานไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับประมาณสักหลายๆเดือนมาเนาะก็มีอยู่ประมาณสัก สองจุดสี่ trillion นะครับก็ได้มีการโอนย้ายออกไปด้วยนะซึ่งตอนนี้แต่ละกระเป๋าก็มีจำนวนเหรียญไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่สามารถที่จะสรุปตัวเลขจริงๆได้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่มีการยื่นคือ สองจุดสี่ trillion นะแล้วก็มีในส่วนของตัว Ustc ด้วยนะครับแล้วก็มีส่วนของตัว Binance ด้วยนะครับประมาณสัก สองจุดห้า ประมาณนี้คือใกล้ๆกันนะโดยรวมแล้วประมาณสัก ห้าจุดเจ็ด เนาะที่เป็นอุปทานของเขาเนาะแล้วก็นะครับได้มีการโอนย้ายถ่ายเทออกไปซึ่งนะครับใน ห้าสิบสาม กระเป๋านั่นแหละครับที่มีการโอนย้ายถ่ายเทออกไปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ไหนบ้างครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะรวบรวมได้เนาะเนื่องจากว่านะครับทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้น ถ้าเกิดนะครับว่าเราดูในส่วนของตัวเอกสารที่ศาลได้กำหนดออกมาเนาะจริงๆแล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับหลายๆคนคงจะรู้แล้วนะครับว่าในส่วนของตัว ที เอฟ แอล แล้วก็ดูควอนจะต้องทำการเผาแล้วก็คืนเงินตามที่ศาลบอกครับแต่ครับมีอะไรที่มันดีไปกว่านั้นเนื่องจากว่าตามที่เราเห็นตามเอกสารนะครับก็จะเห็นแล้วก็ยืนยันได้ว่าข้อมูลเพิ่มเติมนะที่ในส่วนของตัวการตัดสินครั้งสุดท้ายที่จะมาถึงนะที่ระบุว่านะครับทรัพย์สินที่เป็นสินสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับที่ทาง Terraform นะที่ทรัพย์สินของเขานะครับจะไม่ได้รับการยกเว้นหรือว่าการเยียวยาทางการเงินอันนี้หมายความว่ายังไง ก็คือหมายความว่านะครับนอกจากจะเยียวยาแล้วนะครับนอกจากที่จะเผาในส่วนของตัวที่อยู่ในกระเป๋าแล้วตัวที่คุณได้มาก่อนหน้านี้นะครับคือสิ่งที่คุณได้กำไรมาจากเหรียญพวกนี้คุณก็ต้องเอาไปเผาทิ้งด้วยนะสมมุติว่าผมได้กำไรจาก Luna Classic ถูกไหมครับแต่ผมไม่เอาไปซื้อบ้านเอาไปเก็บไว้เป็นทองหรือไปซื้อลัมโบกินี่ไอ้พวกนั้นก็มาจากพื้นฐานก็คือกำไรจากเหรียญพวกนี้คุณก็ต้องเอาไปด้วยนะเออก็คือทรัพย์สินตรงนั้นคืออันจริงๆแล้วอาจที่จะเผามากกว่า สองจุดสี่ trillion ก็ได้นะอันนี้เราก็ยังไม่สรุปเนาะต้องรอให้ศาลเขาพูดเองนะซึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับเงินที่ดูควอนจะต้องอทำการเผาไปประมาณสักหนึ่งร้อยสิบล้านดอลลาร์นะที่ต้องชดเชยให้ในส่วนของศาลเนาะแล้วก็ มีในส่วนของทางแพ่งอีกประมาณสัก แปดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ในคดีล้มละลายนี้นะครับ จะต้องมีการจ่ายไปนะครับภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่มีการนะครับพิจารณาคดีถึงขั้นสุดท้ายครับ แล้วยังไม่พอนะครับศาลยังตามไปอีกนะ เงินคุณไปอยู่ที่ไหนไปอยู่สิงคโปร์หรือไปอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ยังระบุไปด้วยนะว่าบัญชีที่โอนทรัพย์สินไปยังในส่วนของตัวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไปยังธนาคารของสวิตเซอร์แลนด์นะไอในนั้นนะครับที่ในในส่วนของตัว portfolio แปดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์สองจุดศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับก็จะต้องเอาคืนมาด้วยนะคือตามยึดหมดนะครับก็คือเอามาแล้วก็เผาด้วยนะเอออันนี้ก็คือแบบว่าหมดทุกหยดทุกอันจริงๆนะครับแต่ว่าหลังจากนี้นะครับก่อนหน้านั้นที่มีการแฮ็กที่มีอะไรที่เขาเกิดขึ้นว่ามีการแฮ็กเนี่ยก็น่าที่จะตามยากนะเนื่องจากว่าเขารู้อยู่แล้วว่าศาลต้องเก็บทุกเม็ดเก็บทุกเหรียญแน่ๆนะครับก็เลยมีการ transform เหรียญหรือได้มีการโอนย้ายทรัพย์สินออกไปแล้วก็มีการขายแบ่งเงินกันไปถึงแม้ว่าจะมีโอนย้ายถ่ายเทมันก็นิดหน่อยครับแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะทำการถูกเผาแน่นอนครับแต่ว่าเราอาจจะยังไม่เห็นการเผาใหญ่ๆเนื่องจากว่าเขาจะเจียดเผาไปทีละน้อยทีละน้อยเพื่อไม่ให้มันกระทบมันเองครับก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเดี๋ยวก็จะยอยต่อมาต่อมาเรื่อยๆเนาะ
แต่ข้อมูลที่อัปเดตมาใหม่นะครับบอกว่าตัว ที เอฟ แอล เนี่ยไม่ได้มี Luna ถึง สองจุดสี่ trillion นะครับมีเพียงแค่ประมาณ เก้าร้อย เท่านั้นเอง แต่ก็ยังไม่รวมในส่วนของตัว Terra Foundation Card เนาะข้อมูลไหนจะเป็นข้อมูลจริงอันนี้ก็ต้องรอให้ศาลเขายืนยันออกมาอีกทีหนึ่งนะแต่เพื่อนๆสามารถเห็นได้ตามตารางด้านล่างนี้เลยนะครับ
ทีนี้เราก็มาอัปเดตในส่วนของตัว Bitcoin กันบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวอัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะที่มันลดลงประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าคาดไปแล้วถูกไหมครับแต่ก็ข่าวดียังไม่จบแค่นั้นครับเนื่องจากว่าอินเดียเนี่ยก็ได้ครองตำแหน่งเนาะเป็นผู้นำในการใช้ตัวสกุลเงินดิจิตอลที่เป็นแบบว่าแบบ top ของโลกนะติดต่อกันเป็นปีที่สองตามรายงานของตัว research แล้วนะครับ ก็ถือเลยครับว่าตอนนี้ประเทศที่ใช้คริปโตในชีวิตประจำวันมากที่สุดก็น่าจะเป็นอินเดียแล้วเนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะครับต่อมาสหราชอาณาจักรเนาะก็ได้เสนอร่างกฎหมายเพื่อที่จะรองรับสกุลเงินดิจิตอลให้เป็นสินทรัพย์ส่วนบุคคลอย่างเป็นทางการแล้วก็ถูกกฎหมายซึ่งปีที่แล้วครับเราก็ได้ทำข่าวไปแล้วว่าในส่วนของตัวสหราชอาณาจักรเนาะเขายื่นแล้วก็ทำการเขียนนโยบายหรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับคริปโตเพื่อให้มันถูกกฎหมายครับแล้วก็จะให้แล้วเสร็จภายในปีที่แล้วถูกครับแต่ก็ไม่ทันเนาะเขาก็เลยยื่นมาปีนี้ซึ่งปีนี้เขาบอกว่าน่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดนะแบบฉบับหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงฉบับสุดท้ายเนี่ยภายในปีนี้ก็ต้องรอดูครับว่าหลังจากที่ยื่นให้เป็นทรัพย์สินบุคคลเป็นแบบถูกกฎหมายแล้วกฎหมายคริปโตก็น่าจะมาตามหลังจากที่มีการจดแบบนี้ออกมาเนาะก็ถือว่าเป็นการก้าวเดินที่ยิ่งใหญ่สำหรับคริปโตเนาะสำหรับในส่วนของตัวสหราชอาณาจักรนะ แล้วก็นอกจากอินเดียแล้วนะครับสหราชอาณาจักรแล้วตอนนี้สิงคโปร์ก็ก้าวกระโดดในส่วนของตัวการชำระเงินด้วย stablecoin ใกล้เข้าระดับ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์แล้วนะก็ถือได้เลยครับว่าโอ้โห ตอนนี้คริปโตถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเงียบๆเนาะแบบเงียบจริงๆนะครับแต่จริงๆแล้วใครจะรู้ครับว่ามีการเคลื่อนไหวใหญ่ๆแบบนี้อยู่ใต้น้ำเนาะโดยตามรายงานของประเทศสิงคโปร์ระบุว่านะครับประเทศเนี่ยได้รับการชำระเงินในส่วนของตัว stablecoin เนี่ยติดต่อกันนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะแล้วก็สูงสุดเนี่ยเกือบทะลุนะครับ หนึ่งพัน ล้านไปแล้วนะเออก็ถือเลยครับว่าสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่ไม่ว่าใครนะก็อยากจะไปทำธุรกิจที่นั่นเนาะเนื่องจากว่าแน่นอนละครับเราก็คงจะได้ยินชื่อเสียงของสิงคโปร์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ Bitcoin ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปจดอยู่ในส่วนของตัวสิงคโปร์เนาะพวกคริปโตอะไรอย่างงี้นะครับนึงแล้วก็นั่นแหละครับเราก็รู้อยู่นะครับว่าสิงคโปร์เป็นยังไงเนาะก็เป็นธรรมดาเนาะและนั่นแหละครับมันก็จะเป็นข่าวดีเนาะทำให้หลังจากนี้คนเนี่ยเริ่มที่จะสนใจคริปโตมากขึ้นเริ่มหันมาใช้ส่วนของตัว stablecoin แล้วก็คริปโตมากขึ้นสิ่งที่มันจะตามมาแน่นอนครับสิ่งที่เราพูดมาตลอดอยู่แล้วนั่นก็คือ Market Cap ของ stablecoin Market Cap ของคริปโตมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นการที่มันขยายใหญ่ขึ้นได้รับการยอมรับมากขึ้นใช้จ่ายมากขึ้นนั่นหมายถึงมูลค่าที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นตามเป็นเงาตามตัวมานั่นเองครับ แต่ก็ต้องให้ระยะเวลาของมันหน่อยเนาะกว่าเงินกว่าทองกว่าทองคำอะไรพวกเนี้ยมันจะได้รับการยอมรับมันก็ใช้ระยะเวลาเดินทางหลายปีหลายสิบปีเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวนักวิเคราะห์ชื่อดังนะเขาชี้ว่าโอกาสแล้วก็ราคา Bitcoin เนี่ยมันจะไปแตะนะมีโอกาสที่จะแตะ หนึ่งแสนดอลลาร์ภายในธันวานี้นะโอ้ก็ถือได้ครับว่ากาวพอๆกับ Fidelity เลยเนาะกาวพอกับ Cathie Wood เลยนะ ซึ่งนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ Bitcoin มันอยู่ในส่วนของตัวการพักฐานเนาะหลังจากที่เผชิญกับตัวแรงขายแล้วก็มีการกดลงมาอย่างหนักในส่วนของตัวสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะแล้วก็ราคาของมันเนี่ยก็ลดลงประมาณสัก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจุด สูงสุดเนาะที่ประมาณสัก เจ็ดหมื่น ประมาณสัก เจ็ดหมื่นสามพัน อะไรแบบนี้นะแล้วตอนนี้นะครับมันก็ทดสอบแนวต้านประมาณสัก ห้าหมื่นแปดพัน ก็โอ้โหขึ้นขึ้นแตะแตะประมาณตรงนี้อยู่เรื่อยๆนะครับเมื่อวานวันนี้ก็พยายามแตะอยู่ตรงนี้เรื่อยๆเนาะก็ ต้องดูครับว่าเขาสามารถที่จะทะลวงแนวต้านที่มันแข็งแกร่งตรงนี้ได้หรือเปล่านะ ซึ่งนะครับนักวิเคราะห์เขาก็ได้บอกว่านะครับจากแผนภูมิของเขาเนาะเขาบอกว่านะครับ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสนะที่จะแตะ หนึ่งแสนดอลลาร์ภายในปีนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับก่อนหน้านี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ Bitcoin เนี่ยมันเจอแรงกดแบบกดมากๆเนาะกดจนแบบว่าเหมือนสปริงครับยิ่งกดมากเนาะก็ยิ่งดีดสูงมากครับตามที่เขาได้ให้เห็นในกราฟเลยนะครับเพื่อนๆสามารถสังเกตเห็นได้เลยว่ามันขึ้นนะครับไปแตะในส่วนของเส้นด้านบนเนาะแตะหนึ่งแตะสองแตะสามแตะสี่นะแล้วก็ลงมาด้านล่างถูกไหมครับพอลงมาด้านล่างปุ๊บเส้นที่เป็นด้านล่างที่เป็นแบบเส้นเฉียงขึ้นไปเนาะเขาก็แตะอีกรอบนึงเนาะถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลงมานะครับลงมา test แล้วแตะแล้วสามารถดีดกลับขึ้นไปได้ถ้าเกิดดีดกลับขึ้นไปรอบนี้น่าจะทะลุแล้วก็ไปที่แสนเลยนะถ้าเกิดนะครับรอบนี้มันไปที่ เจ็ดหมื่นสามพัน ได้อีกรอบนึงแน่นอนครับว่าคนเนี่ยก็จะเริ่มมีความมั่นใจว่าโอเคมันไปแน่ๆมันก็เลยที่จะไปต่อเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันเจอกับแรงกดมานานนะเนาะอ่ะสิ่งนี้ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนครับมันก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วในส่วนของตัว เส้นนะ อี เอ็ม เอ สองร้อย วันแล้วก็ สี่ ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่ง day เนี่ยมันก็บอกเหมือนกันครับว่าแนวโน้มของมันก็คือเป็นขาขึ้นแบบนี้แหละ แต่นั่นแหละครับเครื่องมือก็เป็นสิ่งที่เรานำมาใช้ในการตัดสินใจ แต่คนที่นะครับจะตัดสินใจซื้อ ขาย หรือว่าจะบอกว่าเป็นตลาดหมีตลาดกระทิงนั่นก็คือเราเองครับแล้วก็ใช้เครื่องมือพวกนี้ในการเรียบเรียงแล้วก็การดูประกอบการตัดสินใจต่อไปนะเราต้องมารอลุ้นครับว่าจะถึง หนึ่งแสนได้จริงๆไหมและในส่วนของตัว Flow Spot Bitcoin ETF นะครับในวันที่ สิบเอ็ดเนาะก็มีเม็ดเงินไหลออกไปที่ สี่สิบสามจุดเก้า ล้านนะ BlackRock ไม่ได้ซื้อเข้ามานะ แต่ว่ามีการขายออกไปจากตัว Grayscale นะครับประมาณสัก สี่จุดหก ล้านนะครับ แต่นะครับมีคนซื้อเข้ามาเหมือนกันนั่นก็คือ Fidelity นะที่ สิบสองจุดหก ล้านดอลลาร์นั่นเองครับแล้วก็มาต่อที่ Ethereum นะครับในวันที่ สิบเอ็ด ไม่ได้มีอะไรเข้ามาเลยนะครับแบบนิ่งมากๆเนาะมีการไหลออกไปที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า แสนดอลลาร์นะครับอ๋อก็ไม่มีใครแบบซื้อเข้ามาเลยมีซื้อเข้ามาเจ้าเดียวที่ หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับก็คือ Fidelity เหมือนกันนะ BlackRock ไม่ได้ซื้อเข้ามาแต่ก็นะครับเป็นวันที่ สอง แล้วที่ Grayscale ไม่ได้ขายออกไปนะสำหรับเจ้า Ethereum นะก็ขอให้ตลาดมันได้หายใจหายคอบ้างนะหรือว่านะครับมันจะเข้าแกมเดียวกับ Bitcoin นะเนื่องจากว่าหลังจากที่ได้มีการอนุมัติตัว Bitcoin Spot ETF เนาะหลังจากนั้นประมาณสักเดือนเดือนครึ่ง สอง เดือนนะครับราคา Bitcoin ก็ดีดขึ้นไปทำ all time high และหลังจากที่ในส่วนของตัว Ethereum Spot ETF ได้รับการอนุมัตินะครับอาจจะต้องใช้ระยะประมาณสัก สองถึงสาม เดือนเนาะก่อนที่มันจะลงมาจุดต่ำสุด และหลังจากนั้นจะเป็นการกระชากขึ้นไป all time high เหมือน Bitcoin หลังจากนั้นหรือเปล่าที่ได้รับการอนุมัติ อี ที เอฟ เนาะเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ